ไม่ต้องมาบิดเลย
มารุโกะไม่ต้องไปยุ่งเลยเหรอมารุโกะไอมารุโกะไอบักไอซีซีมานี่เราซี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  ซี ซี ซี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 
ตัวอ้วนขึ้นเลยเราอะถ้ากิน
อืม
หอมแต่
อืม กินเก่งกว่าวินอีกค่ะมามิ ไปโผล่ตรงไหนล่ะ ไปฟุดฟัดอีกละ แห่ ยำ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 อันนี้ก็โมแต่ทะลึ่งข้าวเครื่องไม่กินนะโอ้ เจมเดี๋ยวเราก็ทะลึ่งพอกัน เชือกเต็มจาน เดินหายไวๆเก่ง จึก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  <laughs> เอาสิ มินไรสีเต็ม มารุโกะ กงเยื่อนหมด